นะไม่ว่าจะเป็นใคร ปืดเข้าไปปืดเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โห รุนแรงเหลือเกินปืดเข้าไปเรียบร้อยครับ เอาละจังหวะนี้ ฮึบมาอย่างนี้โอ้มับหลบออกมาทักทายไปนิดหน่อยแล้วก็เสยเขาสักหน่อยดิ ซื้อเข้าไปครับซื้อเข้าไปโอ้โหล่วงไปสองครับจังหวะนี้ถอยกลับมาครับฮิวเลือดก่อน ชึบ เรียบร้อยครับหมดดงนะรอจังหวะดีๆงามๆแล้วก็ซื้อเอา ล่วงไป มุมดีอย่างนี้ไม่มีพลาด <laughs> มานี่ เข้ามุมแล้วสยุ่มสยิว ตาย ตาย อ๋อ ไอ้สโลชิบหายด้วย เยี่ยมไปเลย เอาละครับก็กราบสวัสดีแฟนๆ brawl stars ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น M นั่นเองนะแน่นอนว่าด่านที่เราจะมาเล่นเนี่ยก็คือศึกชิงอัญมณีเมืองขุดเซาะนั่นเองนะ ด่านนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบจับ M มาเล่นข้างซ้ายนั่นเองนะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยนะถ้าโดนจังๆ เซตที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นกำไลเพื่อนรักแน่นอนว่าอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะเป็นเวลาที่เราโดนล้วงเนี่ยพอกดอุปกรณ์เสริมนี้เนี่ยถ้าฝ่ายตรงข้ามโดนเนี่ยเขาจะเด้งนะเด้งนิดนึงนะแล้วก็เสียเลือดไป500นั่นเองนะส่วนพลังดวงดาวที่ผมเลือกเอาไปเนี่ยจะเป็นกรรมตามสนองนะครับ พลังดวงดาวอันนี้เนี่ยจะช่วยในการเพิ่ม damage นั่นเองนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เข้าไปอยู่ใน พิษของเราที่เป็นสเปรย์ ที่เราฉีดสเปรย์ไปเพิ่มความเสียหาย 25% เลยนะต่อจำนวนครั้งด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมไป โอเค โอ้โหผมได้ด้านซ้ายตามที่ผมต้องการเลย บอกเลยว่านาทีนี้เนี่ยเจ็บแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นใคร ปืดเข้าไปปืดเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โห รุนแรงเหลือเกินปืดเข้าไปเรียบร้อยครับ เอาละจังหวะนี้ ฮึบมาอย่างนี้โอ้มับหลบออกมาทักทายไปนิดหน่อยแล้วก็เสยเขาสักหน่อยดิ ซื้อเข้าไปครับซื้อเข้าไปโอ้โหล่วงไปสองครับจังหวะนี้ถอยกลับมาครับฮิวเลือดก่อน แต่จังหวะนี้ไปอยู่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้น่าจะโดนยากนะ เพราะว่าอยู่ด้านซ้ายเนี่ยเขารู้ไต่หมดละ <laughs> รู้หมดแล้ว รอจังหวะดีๆงามๆนะ เข้ามาเสร็จโจร เอ้ยอันแน่มีเช็คด้วย เอาแล้วครับจังหวะนี้ รอ ต้องทำลายอันนี้ทิ้งไปก่อน โอเคโอ้โหทีมเราตายหมดมันคืออะไรครับเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหล อย่าให้พี่ได้ฉีดน้องเอ๋ย เฮ้ย ชิบหายคุณผู้ชม โอ้ย ติดสตันติดสตัน มาซ้ายกันหมดเลยทีมเรา โอเคหาจังหวะดีๆฉีดมาเหมาะบอกเลยว่าจากแน่นอน ซื้อกันไปโดนเลยโอ้โหเจ็บอยู่นะก็เจ็บอยู่นะ เดี๋ยวเราจะ โอ้โหไม่รอด ฮึบ ฮึบเข้าไปหาเลย ซืดชึบ เรียบร้อยครับหมดดง เฮ้ย ชิบหายละ <laughs> ชิบหายละ โอเค เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ดีกว่า มุมหากินเลยคุณผู้ชมผมบอกไว้แล้วเจ็บหนักแน่นอน อุ้ยพลาดพลาดเฮ้ยโอ้โหพลาด โอเคชนะอยู่นะ
Does someone here
โอเคครับคุณผู้ชมเรามาด่านล่าค่าหัวบ้างนะบอกเลยว่าด่านนี้ก็คล้ายๆกับด่านเมื่อกี้เลยนะ แต่ว่าพุ่มน่าจะอยู่ติดเกินไปนิดนึงแต่ก็ได้อยู่ บอกเลยว่า เราน่าจะไหว ผมจะทำให้ด้านขวาเป็นประเด็นก่อนนะรอจังหวะดีๆงามๆแล้วก็ซื้อเอา ล่วงไปเกือบตายเว้ยเกือบตายเว้ย โอ้โหโยนอะไรมาตั้งนานเนี่ย ไอ้หมอนี่มันลายเว้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไอ้นี่มันยิงเอายิงเอาโอ้ เหมือนจะกดผมอะคุณผู้ชม เล่นยากอยู่นะ แต่ก็ไม่มีปัญหา โอ้ยให้กูได้เล่นดีๆเด้อ โอ้ ชิบหาย
So overpowered about this.
ได้อยู่ เข้ากลาง โอ้ยมุมดีอย่างนี้ไม่มีพลาด <laughs> โอ้โหบล็อกแม่งทำลายทุกอย่างเลยคุณผู้ชม ชิบหาย คือมันพังแบบไม่สนอะไรเลยอ่ะ มานี่ จะวัดกับพี่แล้วน้องฮะ ดักซุ่มแล้ว ดักซุ่มดักพุ่มแล้วซุ่มยิง ดัก <laughs> ดักซุ่มเอ้ยดักพุ่มแล้วซุ่มฉีด <laughs> เดี๋ยวกูเป็นที่อะไรกับบล็อกวะเนี่ย <laughs> แม่งเดินใส่อย่างเดียวเลย <laughs> เฮ้ยโอ้
Hashtag I'm
โอเคครับคุณผู้ชมมาเกมสุดท้ายเรามาอยู่ที่ศึกชิงบอลดีกว่าโอเค อะไรเฮ้ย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  เกือบละ เตะบอลไม่ให้มันก่อน โอเค มาเข้าพุ่ม เข้าพุ่มสยุมสยิวเอ้ย เข้าพุ่มแล้วสยุมสยิวไม่โดนสักตัวเงย เฮ้ยเฮ้ยฉีดไปก่อนฉีดไปก่อน โอ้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  โอ้
Only here for the trophies.
เข้าพุ่มแล้วสยุมสยิวโอ้ยเกือบแล้ว แล้วอุปกรณ์เสริมผมหมดแล้วว่ะ ตายไป
Gotta get rid of
เจี๊ยบไอ้ ใส่ตีมาว่ะ สวย ได้อยู่นะ
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
เฮ้ย
And I oof. I'm totally not getting a friendship bracelet.
เมื่อกี้เกือบละเกือบละ ระยะใกล้โดดเข้าหาผม
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. I can finally breathe again.
สโลไว้ก่อนพ่อสอนไว้ โดดมาหรือเปล่าเราอะนั่นไงตายไป ตาย ตายเฮ้ยเหลือ40เก็บงานด้วยเพื่อน
Buy some zombies. By me. Are you serious? They say she's too wrapped up in herself.
โอเค
Hashtag haters.
ตาย
No. Are you serious? They say she's too wrapped up in herself. I can finally breathe again.
โอ้ตายว่ะ
I'm only here for the trophies.
อ๋อ ไอ้สโลชิบหายด้วย เออ เยี่ยมไปเลย โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เราก็แค่นี้กันดีกว่านะครับสำหรับการเล่น M นั่นเองนะบอกเลยว่า M เนี่ยยังแรงเหมือนเดิมนะไม่ผิดหวังจริงๆเล่น M อ่ะอยู่ในพุ่มและซุ่มดีๆอ่ะเอ้ยบอกเลยว่าฉีดมาทีเนี่ยโอ้โห เลือด 4-5 พันนะก็ไม่รอดอ่ะไม่เหลือไม่หมดแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นแท้งเป็นอะไรถ้าโดนจังๆเนี่ยเจ็บแน่นอนนะครับผมคุณผู้ชมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เราก็แค่นี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ